มาฝากแม่พี่น้องที่มันเป็นตาหักตาแพงเห็ดออกดอกอยู่คอยมักก็อย่างเนี่ยอวบๆอ้วนๆไปเลยไม่มากแห้งค่ะ ว่าแต่
ไอ้เสื้อสายไล่ลองว่าจังใดลูกไพ่แม่นบอก
พอ อีพ่อน่ะปึ๊ดก็ถามลูกสายไล่ดองโลด
อ๋อ
สิบ่ถามสบอลูกไปจากไหนมาจากไหนเนี่ยแม่
เป็นจะใดกีล่ะมาแต่ใส่บ้านเมืองใด
แม่ อีพ่อว่าบ่ฮู้เรื่องดอกว่ากับเจ้าให้แม่ แม่
อันนี้ละพ่อเอ๋ย นางที่ย่อมือขึ้นเนื้อหัวเอ้ยแล้วว่าว่า แล้วว่า ว่า โอ้ยเดโนสาวบัวสอนคนบ้านนอกมาน้ำอายบ่าวพี่ไซ ย้อนว่าฮักพี่อายจังได้ด่วนมาหาบ่เอ้ย
ว่าจะได้ก็อีหล่า
โอ้ยเดโนนางเป็นคนอาณาถาทุกจนคน แก่น
ว่าจังใดก็เป็นคนทุกข์คนจนแม่นว่ะ
นางนี่เป็นคนไทย
ฮะ
อนาถาต่อยตำขั้นจอยตำ
เป็นคนจนสบดีน่ะ
ละแม่นางเอ๋ย อายมาเงินนำจึงมาหาอีพ่อเจ้า สิขอไหว ปู่ย่านาง ปู่ย่านางโอ้ยโอ้ยละนาง พ่อปู่กับแม่ยา ผู้ข้าซื้อบัวสอนเป็นกำพร้าพ่อมีแต่แม่เป็นคนถูกอนาถาอยู่บ้านป่าขาดงแต่ว่าอาย อายพ่อไส้ส่วนมา มาหาปูหายาสะดอก พ่อปูแม่ยา หาบัวสอนไว้ในเด้อบัวสอน
ว่าจะไหนก็ใส่จะว่าได้ไหนก็นี่นะได้เมียกี่ทุกเจ้ามาหาแม่นี่บ่ได้เอาเมีย
พังพังพังพ่อจะว่าพ่อใจ
แม่
พ่อบอกตัวแล้วตั้งแต่ตัวเสียออกจากบ้านออกจากเมืองออกจากวัง ให้โตหาเอาคนมั่งมั่งมีมีไอ้คนกี่ทุกข์กี่ยากจังสี่แบบนี้ เขาบอกตัวเลยพ่อบอกตัวจังไหน โตคือบ่จือบ่จำบักน้องสองตัวเอ้ยเป็นจังไหนบ่น่ะคือบอกอ้ายไปมาจังไหน
พอ
เอาเขาเมื่อส่งเดี๋ยวนี้ไปพ่อบ่เอา
พอ
แบบนี้พ่อเอาบ่เอา
ส่งจังไหน บัวสอนลูกมาเป็นลูกเป็นเมียได้กันแล้วได้พ่อแม่
มากกับแม่ มากกับแม่เว่าเลยนะว่าไอ้ผู้นางคนนี้เอามาเห็นหยังคนกี่ทุกเจ้าเห็นมาดิมันใส่ของปลอมจะเอามาเห็นหยังกูบอกเอา
โอ้ย อีแม่
พ่อเมีย
คนขี่ทุกข์มันกับคนคือกันตะบา เจ้าสิว่าโพดว่าโพแยกชนชั้นวรรณะ
ไอ้พรไส้นี่
เอาผู้สาวมาในคนขี้ทุกข์ขึ้นมาปากมอง คนบ้านนอกขอกนา อีหยังกะบ่มีกิน
อ๋อ
เราเจ้าสิฮับได้จังไดเจ้าสิฮับได้จังไหนล่ะพ่อกับเมีย
ลูกหลานมึงคือลูกชายของแม่มึงเห็นป่ะเนี่ยมึงเห็นป่ะ
สักดา แม่สักดาเกลียดไอ้แห้งปานนั้นวะติ ฮะ
ใครไม่ได้เครียดหยังแต่มันทุกข์อีหลี มันทุกข์อีหลีสมกันแล้วล่ะสมกันแล้วล่ะ
โอ้ย ขี้ทุกข์มันก็คนแต่ว่าเนาะอีแม่เนาะ ไผว่าคนขี้ทุกข์มันเป็นหมา
โอ้ยแม่เอ้ยแม่ ถึงสิทุกยากให้ต้อยตามอนาถา เข้ากับคนคือกัน กระดังเอาดีแก้ว
พ่อพ่อพ่อ
โอ้ย บาทนี้จะมาขักแต่เนี่ยบาทเนี่ย
เนี่ย จะเห็นบ่เนี่ยเข้ากันบ่เนี่ยเข้ากันบ่เนี่ย
บิดาเอ้ยคอยฟังลูกสาแล้วจนปันใดเอ้ย ลูกกะห
ผู้หนึ่งอยู่ในสิ่งกันนะผู้หนึ่งคนดูคนอยากสมกันแล้วสมกันแล้วไอ้
ัว แม่เอ้ยแม่ แม่บอกพรใส บายออกคนรอทุกยากให้ สัญกาต้องตามสกุล
ไอ้บัวสอน กันเป็นน้ำนองบัวสอนไอ้ก็เอาน้องเมื่อบานจ้า
อีแม่ก็อีพอจัดการได้พอเด้อ
บัวสอนเอ้ยอายเพียงแต่น้อง
เดี๋ยวลูกสิไป
บ่เป็นหยังโด
สิไปเล่นสาวก่อนเด้อ
บัวสอนนางตัว
ขอบใจ
พี่
สิไปซื้อรถวีโก้ก่อน
แม่เอาเตรียมไว้มึงเจ็บเอารถลูกหลาน
พรเส
โดยแม่
ยเอามือสาวขันละไก่ไก่
สิไปกินเบียร์ก่อนเด้อแม่เด้อ
มาเด้อไทยอีเมกู
แม่เบ้ามันก็บอกฟังว่าแม่ เบ้าจำจำมันมาใส่หูมึงเบ้าจำจำนั่นฮะ งามก็ว่ากูบอกว่าเดี๋ยวมันงามนี่มันงามก็แม่หุ่นดีก็แม่มึงก็บอกว่ามึงบ้องแน่น่ะมึงบ้องที่น่ะโอ๊ย
แม่
ให้กูมึงยืน
หุ่นกายมันบ่สำคัญดอกแม่นิสัยมันมันดีเด้อแม่
เนี่ย มันสมกันแล้วล่ะ
พอบอกมันบอกเคยจำสมองนี่จะเบื้องนอกแต่ละคนตี มันจังใด ฮะ โอ้ยหน่อเสื้อสายเฮ้ามันเป็น
เสื้อสายตาว่าเขาบ่เป็นจังซี่เนาะพ่อเนาะ
พ่อเอ้ยพ่อ ลูกนี่เว้าจอยจอย
เจ้าเบิ่งง่ายจะบ่ต้องเอาไหนนะลูกเด้อ
พอบาดว่าเว้าจาแค่
เดี๋ยวลูกสิ อยู่ลุมได้พ่อนะ
พ่อ
สุดยอดพอมักนั่นนี่
พ่อ
สักดาเอ้ยมาอ่อยใจ
มาได้ไก่พ่อกับแม่เนี่ย
พามันดา ให้เมียสังทางอาย
โลกก็ไปน้ำกันแม่บ่เนี่ย ฮะ เบิ่งในตัวอย่างเลยเนี่ย
โอ้ย ไปก็ไปน้ำกันอยู่แต่ว่าบักอันนั้นคุณมันเป็นผู้โลภ อ่าของมันมากันเนาะ
เอา พ่อมาจากจัดการซะข่อยเมื่อยแล้วกับลูกชายกก พรชัยนี่ข่อยกะว่า เบิดเลยทำนี่ ไปมันหนีออกจากบ้านจากเมืองเลยไป
คอยสิจัดการเราเท่าเจ้าลงไปพักผ่อนโลด
จะสิเขาเมื่อบ่เอาเชิญเจ้าขึ้นสวรรค์
เอ้ยพ่อ แนมลำหลังพ่อ เขา พ่อบอกเอ่ยว่าจากใครโนพ่อโน
บ่ต้องแน่